ว กีกี้ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณที่ห่วงใยนะ พี่ป๊อก ผู้สาวบ้านไหนเจ้า ขุนยวมเจ้า แต่ตอนนี้อยู่แม่สะเรียง กราบสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะพี่บอล เลิกงานแล้วเหรอ เลิกงานแล้วเหรอ ชิวๆ ฝนตก ที่นี่ไม่ตกเลย เอ้ย ที่นี่ตกตอนเช้า <laughs> ตกค่ะ แต่ว่าตกเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ตก ที่ฉันทำเธอเสียใจพูดตรงๆ มิงกะลาบา สงสัยไปมาหลายที่เลยจำไม่ได้ ไม่ อยู่เซเว่นแล้วก็มาหอเนี่ย หมดชา ไม่ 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 เมื่อเช้ามันยังไม่ตกเลย ขอบคุณใจส้มนะคะพี่บอล เมื่อเช้ามันยังไม่ตกเลย มันตกกี่โมงอะ 8 โมงเหรอ ใช่ไหม ประมาณนั้นอะ โอ้วันนี้ไม่ได้ไป ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมมากด โห ขนาดนั้นเลย ใช่แล้วสาวเหนือ เหนือแม่ฮ่องสอนค่ะ สาวเหนือแต่เป็นชนเผ่า เผ่ากะเหรี่ยง จริงหรือเปล่า เรียบร้อยค่ะ ไปกินต้าล่ามา พี่ไทยไปกินต้าล่ามา ใช่แล้วสาวกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงสกอ เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันไหม โอมูชูเปอร์ โอมูชูเปอร์สวัสดีค่ะ อูชูเคลียร์ อุ้ยมาถึงแล้วฝนตกพอดีเลยอะ กูย่อมือเยเอนะ <laughs> กูย่อมือเยเอนะ รอแอระตับลือเนาะ เมื่อกี้ภาษาอะไรครับ ภาษากะเหรี่ยงค่ะพี่ พูดได้แค่นี้ <laughs> จริงเปล่า สาวที่ไหนครับ สาวขุนยวมค่ะ แต่ว่ามาทำงานที่แม่สะเรียง